รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ News Connect มีข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย หรือสสอมาฝากกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้มาในเรื่องของการจัดการของเสียจากการก่อสร้างและรื้อถอนอาคาร และสิ่งติดตั้งขนาดใหญ่ตอนที่ 4 การศึกษาวิจัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรื้อถอนแท่นขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียมในทะเลไทยค่ะ จากการที่ปัจจุบันประเทศไทยมีแท่นหลุมผลิตและขุดเจาะปิโตรเลียม รวมทั้งท่อส่งก๊าซใต้ทะเลในอ่าวไทย ที่กำลังทยอยสิ้นสุดสัมปทานหรือหมดอายุในการใช้งานไม่น้อยกว่า 400 แท่ง การจัดการกับซากสิ่งติดตั้งขนาดใหญ่เหล่านี้ โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศทางทะเล จึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมในทุกด้าน เนื่องจากประเทศไทยยังไม่มีองค์ความรู้และผู้มีประสบการณ์ หรือความเชี่ยวชาญในการรื้อถอนแท่นขุดเจาะและท่อส่งก๊าซในทะเล โดยเหตุนี้สสอจึงเห็นความจำเป็นในการศึกษาวิจัยเรื่องดังกล่าวในทุกมิติ โดยได้ร่วมกับบริษัท Unitai Shipyard and Engineering จำกัด ดำเนินงานโครงการประเมินการปฏิบัติตามข้อตกลง ข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมและกระบวนการกำจัดบำบัดของเสียลานรื้อถอนแท่นหลุมผลิตในปี 2560 ต่อมาในปี 2561 ก็มีความร่วมมือต่อเนื่องในการดำเนินงาน โครงการการหาแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดสำหรับการจัดการน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากการล้างเรือกักเก็บน้ำมันดิบ และเรือผลิตและกักเก็บน้ำมันดิบ และเตรียมความพร้อมในการจัดการของเสียประเภทต่างๆ ที่เกิดจากลานรื้อถอนแท่นหลุมผลิต นอกจากนี้สสอยังได้รับทุนจาก Newton Fund ประเทศอังกฤษ เพื่อจัดทำแผนที่นำทาง หรือ Roadmap ทางด้านงานวิจัยและนวัตกรรม ด้านการจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากการรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียม และในปี 2563 สสอ ก็ได้จัดสรรงบประมาณที่ได้รับจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสปอว ดำเนินงานโครงการการจัดทำรายการของเสีย จากการแยกชิ้นส่วนแท่นผลิตปิโตรเลียมจากลานรื้อถอน และแนวทางในการจัดการของเสียอย่างเหมาะสม และในปีเดียวกันนี้ สสอ และศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีปิโตรเคมีและวัสดุ ก็ได้ร่วมมือกันดำเนินงาน โครงการ Integral Process Optimization for Sustainable Offshore Structures Dismantling Yard Operations โดยได้รับทุนสนับสนุนจาก Newton Fund และในปัจจุบัน สสอ ได้รับการสนับสนุนจากมาเลเซีย Malaysia Thailand Joint Authority หรือ MTJA เป็นระยะเวลา 3 ปีตั้งแต่ปี 2566 เป็นต้นมา เพื่อดำเนินงานโครงการ Possible Consequences of Leave in Place Decommissioned Structures Subsea Philippines Corrosion and Impact of Heavy Metals on Marine Ecosystem โดยโครงการนี้สสอ.ได้ดำเนินงานร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ University of Aberdeen ประเทศอังกฤษ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการปล่อยท่อก๊าซที่ไม่ใช้งานแล้วไว้ใต้ท้องทะเล โดยศึกษาถึงการสึกกร่อนและผลกระทบจากโลหะหนักในระบบนิเวศกลางทะเล ซึ่งการทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญของประเทศอังกฤษที่มีประสบการณ์ในการรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมในทะเล จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และองค์ความรู้ให้กับนักวิจัยไทย เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับการรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมและท่อส่งก๊าซของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศในท้องทะเลน้อยที่สุด การปนเปื้อนสารปรอทในน้ำและอาหารเป็นภัยเงียบที่อันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก และการผลิตปิโตรเลียมจากแท่นขุดเจาะในทะเลก็ก่อให้เกิดสารโลหะหนักโดยปรอทที่อาจปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมได้สสอ.จึงมุ่งมั่นทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากพิษสารปรอทซึ่งอาจหลุดรอดสู่ระบบนิเวศและห่วงโซ่อาหารของมนุษย์ค่ะ สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือสสอ.ด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.